คนก่อตั้งหลักที่นี่เป็นคนทำคราฟต์เบียร์เพราะว่ามันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ การบริหารงานก็วุ่นวาย ไม่ใช่แค่บริหารบาร์ การทำให้ทีมงานสามารถเข้าใจทิศทาง เข้าใจปัญหาไปด้วยกัน ยากที่สุดก็ต้องยอมรับเนาะว่ามี POS Super ที่เราเปลี่ยนมาก็ช่วยได้เยอะ ก็ช่วยเรื่องการลดความผิดพลาด แล้วก็ช่วยเรื่องของการ ประเมินผลตั้งเป้าหมาย ค่ะ สวัสดีค่ะ ประภาวีเหมทัศน์นะคะ หรือชื่อเล่นบะหมี่ เป็นเจ้าของร้านโรงเบียร์สหประชาชื่นค่ะ คนก่อตั้งหลักที่นี่เป็นคนทำคราฟต์เบียร์ เป็นผู้ผลิตคราฟต์เบียร์แล้วก็เป็นคนจำหน่ายด้วยค่ะแต่ว่ากฎหมายเดิมเนี่ย โรงเบียร์ไซส์เล็กเนี่ยมันต้องจำหน่ายในที่ผลิต เพราะฉะนั้นน่ะพอจำหน่ายในที่ผลิตแล้วเราก็มองว่ามันควรจะเป็นร้านอาหาร เพื่อให้คนดื่มเบียร์เรานั่งได้นานๆแล้วเพราะฉะนั้นก็คอนเซปต์เราก็คือจะเป็นคอนเซปต์ร้านอาหารที่คุณสามารถมาดื่มเบียร์เป็นคราฟต์เบียร์ของคนไทยเนาะแล้วก็ดื่มได้แบบสดๆเลยเพราะว่าเราผลิตที่นี่จำหน่ายที่นี่เลย แล้วก็ทุกคนสามารถมาใช้เวลาร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงก็ หุ้นส่วนหรือคนที่ก่อตั้งโรงเบียร์เนี่ยก็หลายคนทำธุรกิจในคราฟต์เบียร์มาหลายปีแล้ว แต่ว่าการที่จะทำเบียร์หรือตั้งโรงผลิตในบ้านเรามันยากเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมาย เรื่อง กำลังผลิตที่มีอยู่หรือว่าการลงทุนอะไรเงี้ยการหาที่ด้วยก็ตาม การบริหารงานก็วุ่นวาย ไม่ใช่แค่บริหารบาร์ต้องบริหารส่วนของโรงงานด้วย เพราะว่านอกจากเราจะดูแค่ยอดซื้อมาขายไป เราต้องดูเรื่องของการผลิตด้วย ต้นทุนสินค้าก็คือเป็นต้นทุนที่คำนวณจากการผลิตบวกกับค่าแรง ไม่ใช่แค่ค่าพนักงานเสิร์ฟหรือ service อย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่อันแรกๆ ของทีมละกันค่ะ ก็เจอปัญหาเยอะ แรกๆเราก็ไม่ได้แม่นเรื่องตัวเลขมาก ไม่ได้ค่อยเอาตัวเลขมา ทำงานกับมันหรือว่าตั้งเป้าหรือบริหารด้วยตัวเลขเท่าไหร่มันทำให้ทิศทางในการพัฒนา ทิศทางในการแก้ไขปัญหามันไม่ตรงเป้า การทำให้ทีมงานสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น แล้วก็เข้าใจทิศทาง เข้าใจปัญหาไปด้วยกัน แก้ปัญหาไปด้วยกัน แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันอะไรเงี้ย คิดว่าเป็นเรื่องที่ ยากที่สุด <laughs> เพราะว่าต่างคนต่างเรียนรู้เสี่ยงต่างมาไม่เหมือนกันเนาะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกเหมือนกันที่ตั้งเป้าให้ทีมงาน ก็ต้องบอกว่าก็เอาตัวเลข เอาการประเมินงานมาเป็น KPI แล้วก็ต้องมีการสื่อสาร one on one กับพนักงานทุกคน ก็ต้องยอมรับเนาะว่ามี POS Super ที่เราเปลี่ยนมาก็ช่วยได้เยอะ เพราะว่าเก็บข้อมูลหลังบ้านค่อนข้างละเอียด แล้วก็ การใช้งานเนาะ UX UI ค่อนข้างง่ายไม่ยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าไอการที่มันใช้มือถือได้ พนักงานสามารถ clock in clock out ผ่านมือถือได้ รับออเดอร์ผ่านมือถือได้อะไรเงี้ย มันช่วยได้เยอะ แล้วก็ลดการผิดพลาดในหน้างาน ซึ่งพอมันผิดพลาดปุ๊บมันก็ต้องมาหาคนรับผิดชอบtools แบบนี้มันก็ช่วยเรื่องการลดความผิดพลาด แล้วก็ช่วยเรื่องของการ ประเมินผลตั้งเป้าหมาย ใช้งานได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำหลังบ้านเพิ่มเติม จริงๆ ระบบหนึ่งที่ค่อนข้างชอบคือร้านเนี้ยพอเปิดมาเราใช้วิธีการสแกน QR code เลย ตั้งแต่ปีแรกตอนนั้น 2022 เพราะเรารู้สึกว่า มันสะดวก แล้วก็เทรนด์นี้มันมาแน่นอน ก็ฝากผู้ประกอบการธุรกิจนี้ทุกๆ คน คนที่ทำงานด้านนี้เขาก็ต่อสู้กันมานานมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตให้มันง่ายขึ้น ให้มีตัวเล็กตัวน้อยเข้ามาสู่ตลาดมากขึ้น เพื่อให้เรามีทางเลือกในการบริโภคที่มันหลากหลายขึ้นแล้วดีขึ้น ในปีต่อๆไปเนาะอนาคตเกี่ยวกับธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางเลือกเนี่ยก็จะสดใสขึ้น ผู้ดื่มก็จะมีของดีๆให้กินมากขึ้นนะคะ ก็ฝากทุกคนว่าเราช่วยทำให้คุณภาพ เราช่วยทำให้ธุรกิจนี้มันแข็งแรงไปด้วยกัน ให้อุตสาหกรรมนี้มันแข็งแรงไปด้วยกัน ให้ผู้ดื่มเนี่ย มีความสุขแล้วก็ รู้สึกคุ้มค่าเวลาที่มาใช้บริการหรือว่ามาดื่มเบียร์ของพวกเรา ช่วยกันทำให้อุตสาหกรรมนี้มันยกระดับ ให้มันคุ้มค่ากับ 10 ปีที่เราต่อสู้ด้วยกันมานะคะ ฝากสหประชาชื่นด้วยนะคะ ก็เรามีเบียร์ที่เราผลิตเอง มีอาหารที่เราดูแลเรื่องสูตรกันเองทั้งหมด สหประชาชื่นอยู่ที่จตุจักรเนาะเขตจตุจักรอยู่หลังตลาดบองมาเช่ใกล้ๆวัดเสมียน สามารถ Google โรงเบียร์สหประชาชื่นได้เลยนะคะ เดือนธันวาคมนี้อีเวนต์เยอะมาก คริสต์มาสนะคะ มี run club ชวนกันวิ่ง มีmug club บาร์บีคิวปาร์ตี้ติดตามได้ที่ Facebook โรงเบียร์สหประชาชื่นภาษาไทยได้เลยค่ะ